สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนของเจ๊แตงทุเรียนทองนะครับ ก็มีคำถามอยากจะถามเจ๊นะครับว่าหลังจากเก็บเกี่ยวทุเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องดูแลบำรุงต้นยังไงครับ เจ๊แตงมีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ
เอ่อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เปิ้ลแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ คือทุเรียนเนี่ยเรามีความจำเป็นจะต้องบำรุงหลังจากการเก็บเกี่ยวแน่นอนนะคะ เพราะว่าการที่เราจะทำผลผลิตออกมาให้ได้คุณภาพเนี่ยทั้งดินและต้นเนี่ยต้นทุเรียนของเราเนี่ยก็มีการใช้ธาตุอาหารไปเยอะมากเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ผลผลิตของเราเนี่ยได้ทั้งทรง ได้ทั้งภูขนาดนะคะ แล้วก็ได้รสชาติที่ตลาดต้องการ ทีนี้เนี่ยหลังเก็บเกี่ยวที่สวนนะคะ ก็จะเน้นส่วนตัวเองนะคะ ก็คือมามาพูดคุยกันนะนะ ส่วนตัวเองก็จะเน้นที่การบำรุงรากก่อน เราจะซ่อมแซมราก รากฝอยที่มันเสียหาย ก็คือเริ่มต้นเราจะใช้ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้เนี่ยผสมเจ็ดส่วน แล้วมีอัตราส่วนนะคะ
ครับ
แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เจ็ด ส่วน ก็คือส่วนจากอะไรก็คือเจ็ดตักตักเท่าๆกันนะนะคะ แล้วก็ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ส่วน
ครับ
แมกนีเซียม สอง ส่วนนะคะทีนี้เราผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ
อันนี้เป็นปุ๋ยทางดินแล้วเราก็โรยไปที่ที่ที่ดินอ่ะนะคะ รอบๆวงโคน โอเค ก็ต้นหนึ่งประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กรัม การบำรุง
แล้วเรื่องการบำรุงดินนะครับ เจ๊ต้องทำยังไงบ้างครับ ในสวนของเรา
เอ่อบำรุงดินใช่ไหมคะ คือนอกจากว่าใส่ปุ๋ยเคมีแล้วเนี่ยก็กลัวว่ามันจะเป็นกรดเป็นด่าง แล้วกลัวว่าดินจะแข็งอะนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีการใช้สลับกับชีวภาพนะคะ ชีวภาพเนี่ยจะเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักจากพืช ผสมกับซากพืชซากสัตว์อะไรก็ได้ แล้วก็มีใช้ฮิวมิกฟูวิกผสมน้ำนะคะ ก็คือละลายในน้ำแล้วก็ราดรดโคน อันนี้ก็ทำอยู่ตลอดค่ะ
อืม แล้วเรื่องโรคเรื่องแมลงเจ๊ดูแลยังไงครับ
โรคแมลงเหรอคะ เอ่อ อย่างนี้นะคะ เอาเป็นโรคก่อน โรคเนี่ยกลัวน่ากลัวที่สุดก็คือเชื้อรานะคะ บางครั้งที่เราราดฮิวมิกเนี่ย ก็คือใส่ไตรโคเดอร์มาละลายผสมเลยค่ะ แล้วก็ราดทีเดียวเพื่อประหยัดค่าแรง เพราะว่านี่ก็จ้างเขาทั้งหมดนะคะ ทำเองก็ไม่ไหว
ครับ
<laughs> แล้วก็ผสมรสราดไปเลยอะนะคะ แล้วเอ่อโรคแมลงเนี่ยเราดูตามรอบใบ
ครับ
เราดูตามรอบใบ ถ้าเกิดใบอย่างเงี้ยนะคะ ใบอย่างนี้เราก็จะต้องมีการฉีดพ่น
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใบมันแก่แล้วโรคแมลงไม่มากวนเราก็ประหยัดไปนะคะ ก็จะได้เป็นการควบคุมต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรด้วย
ครับ ได้ครับ วันนี้ได้ความรู้จากเจ๊แตงนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปเทคนิคดีๆในการดูแลทุเรียนนะครับ เจอกับเจ๊แตงได้นะครับ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับ
ด้วยความยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ